โอกาสสำคัญของคนรักสุขภาพเริ่มขึ้นแล้ว โครงการเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 10 เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 มาร่วมกันแสดงพลังความจงรักภักดีพร้อมกันทั่วประเทศ ในวันเสาร์ที่ 2 พฤศจิกายน 2567
สวัสดีครับพี่น้องชาวอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยผมนายสำริดหนองแก้วนายอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย วันนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เชิญชวนพี่น้องเข้าร่วมกิจกรรมเดินวิ่งปั่น ป้องกันอัมพาตครั้งที่ 10 ในวันที่ 2 พฤศจิกายน 2567 ที่สนามกีฬากลางอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย เป็นที่ทราบดีนะครับแล้วว่าโรค NCD หรือโรคที่เกี่ยวข้องโรคหนึ่งก็คือโรคหลอดเลือดสมองเกิดขึ้นในสังคมไทยเป็นจำนวนมาก จากอัตราส่วนปีพ.ศ. 2562พ่อพี่น้อง 4 คนเนี่ยจะมีอัตราส่วนที่เกี่ยวข้องประมาณ 1 คน โรคนี้เป็นแล้วนะครับ หายค่อนข้างลำบากวิธีการแก้ไขก็คือการออกกำลังกาย อาหารอารมณ์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง ดังนั้นวันนี้ผมขออนุญาตเชิญชวนพ่อพี่น้องร่วมออกกำลังกายเพื่อป้องกันโรคนี้ เพื่อให้โรคนี้หายจากอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยของเรานะครับ วันที่ 2 พฤศจิกายน 2567 มาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะครับ
โรคหลอดเลือดสมองหรือสโตรกเป็นภัยเงียบที่อันตรายมากนะคะ และสามารถเกิดได้กับทุกคนนะคะ เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตอันดับต้นๆนะคะรองจากอุบัติเหตุและโรคมะเร็งค่ะ ทุกๆ1ชั่วโมงจะมีคนไทยเป็นสโตรกถึงมากกว่า 39 คนเลยทีเดียวนะคะ เมื่อเป็นแล้วส่วนใหญ่ก็จะมีความพิการหรือทุพพลภาพค่ะ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเป็นวิธีการหนึ่งที่จะป้องกันโรคสโตรกนะคะ สามารถลดการเกิดโรคได้ถึง 90% เลยทีเดียวค่ะ และยังสามารถลดค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลในระยะยาวได้อีกด้วย มาออกกำลังกายกันนะคะ
ขอเชิญชวนพี่น้องชาวอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยร่วมกิจกรรมเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 10 ในวันที่ 2 พฤศจิกายน 2567 ณ สนามกีฬากลางอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย โดยมีเส้นทางการวิ่งเดินจากสนามกีฬากลางอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยไปตามเส้นทางร้านสีชัยคาแคร์ผ่านสามแยกสวนน้ำวิ่งผ่านมาที่หน้าวัดทองนพคุณผ่านหน้าเทศบาลตำบลพยัคฆภูมิพิสัยมาสี่แยกธนาคารออมสินแล้วเลี้ยวเข้าซอยสมานบุ๊กผ่านมาเข้าเส้นชัยที่สนามกีฬากลางอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยโดยมีกำหนดรวมพล 5:30 น.ทุกท่านสามารถมาร่วมกิจกรรมได้ทั้งสมัครและยังไม่สมัครนะครับโดยให้สวมเสื้อสีเหลืองเข้าร่วมกิจกรรมได้เลยครับ ขอเชิญชวนมาร่วมกันเยอะๆนะครับ